มาดูเสียงนกมาฟังเสียงนกมาดูนกกันนะคะ วันนี้พามาชมนกค่ะ นี่ค่ะ ยายพามาชมนกนะคะไม่ใช่ฝนลงนะคะ ไม่นะคะ ฝนไม่ลงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นปลาเยอะนะคะ ยายว่าซูมมา 10.6 แล้ว มันซูมได้อีกกระเป๋า มันก็ซูมได้นะคะ นี่ แต่มันก็ซูมได้นะคะ เห็นไหมคะ นกเยอะค่ะ วันนี้มาถ่ายนกให้ดู มันซูมได้อีกนะคะ แต่ยายเอาแค่นี้ก่อน นี่ เดี๋ยวยายจะค่อยๆให้ดูนะคะ ยายซูมมาใกล้ๆให้ดูนั่นละ มา โอ้อันเนี้ยตรงนี้อยู่ไกลนะคะ ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะคะ ยาย ซูมให้ดู ค่อยๆไปได้ยินเสียงนกไหมคะนกเยอะ คือแบบถ้าปลาตรงไหนเยอะคือว่าตรงนั้นนกเยอะค่ะ ปลาตรงไหนเยอะคือตรงนั้นนกเยอะ นี่ตรงนี้นะคะตรงนี้คือแบบเป็นโกดังอะค่ะเป็นโกดังเรือใหญ่จะมาจอดตรงนี้นะคะ เรือใหญ่จะมาจอดตรงนี้ แล้วก็นี่ค่ะ นี่อันนี้ไม่ได้อยู่ใกล้นะคะยายซูมเข้ามาใกล้เอง <laughs> ยายซูมเข้ามาใกล้เองค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ยายซูมเข้ามาใกล้เอง เอาเห็นพอดีพอดีนะ จะได้เห็นเขาหมุน นี่ จะได้เห็นเขาหมุน นี่ค่ะ อันนี้เป็นถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกไซโลเหรอไซโลเหรอที่ท่าเรือมาจอดอ่ะท่า เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะเรือใหญ่เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เขาจะ ยายก็จะค่อยๆนั่นให้ดูนะคะ มันไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ เป็นนักว่ายน้ำยังว่ายไปไม่ได้เลยนะคะ ทางสายไฟทางนั่นไป อันนี้มันคือแบบว่า มันเป็นคล้ายๆเกาะนะคะตรงนี้แต่ว่าทะเลอยู่ตรงนู้นค่ะอยู่ข้างหลัง ที่ไซโลที่ว่าไอ้นั่นหมุนๆน่ะค่ะ กังหันลมนะคะ กังหันลมนั่นน่ะ นั่นไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ พวกเครนยกของออกจากเรือนะคะนั่นน่ะ ยายมานั่นแล้ว เนี่ยไซโลนะคะเนี่ย ทะเล เรือที่แบบว่าเป็นไม่รู้กี่หมื่นกี่หมื่นตันนะเขานั่นวิ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ ของ นี่ค่ะ ยายไปดูนกกันต่อไปดูนก ก้อนหินนี่ก็อยู่ไกลๆนะคะอยู่ไกลมากๆเลย ยายมาถ่ายนกให้ดู เขาแย่งคือแบบว่าช่วงนี้บางนั่นเขาก็กำลังวางไข่ตรงนั้นเขาวางไข่เต็มไปหมดเลยนะคะน่าตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะเขากำลังแบบฟักไข่อะฟักไข่อะ แล้วปลาก็เยอะด้วยตรงนั้นน่ะฟักไข่ปลาก็เยอะด้วย ฟักไข่ปลาก็เยอะ ตรงนี้ยังดีนะคะยังไม่เห็นในนั่นแล้ว คือแบบว่าถ้าเดี๋ยวพอลูกเขาออกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพาบินแล้วตอนนี้ก็โอ้โหมีแต่เขาถ่ายอะขาวไปหมดเต็มไปหมดตรงนั้นนะเขาฟักไข่อยู่ตรงนั้นนะคะ ฟักไข่ด้วยแล้วก็ตรงนั้นจะมีปลาด้วยจะมีปลาเยอะด้วยตรงนั้น ถ้านกพวกนี้อยู่ตรงไหนก็คือแบบตรงนั้นปลาเยอะนะคะ ปลาเยอะ ที่นี่ปลา ไม่อดที่นี่ปลาไม่อด ยอมรับเลยที่นี่ของเขามันแบบว่าอะไรอะไรก็ดีไปหมดมัน ป่าไม้ของเขาถึงว่าจะเป็นโขดหินโขดอะไรแบบนี้นะคะแต่ป่าไม้ของเขาดีมากๆเลย ยอมรับเลยป่าไม้เขาดีมากๆเลย อันนี้อยู่ไกลนะคะยายซูมเอามาถ่ายใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ จุดตรงนี้ยายอยากได้ คลิปเอานั่นเอานกหน้านกมาไว้นั่นนกเนาะ ยายกลับมาอีกแล้วกลับมาหานกอีกแล้วติ้วนิว เดี๋ยว คลิปใน ได้ยินเสียงนกนะคะ ยายอยากได้หน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวยายจะถ่ายรูปเอาไว้ก่อน เดี๋ยวยายลงจากตรงนี้ยายจะถ่ายเอาไว้ ยายจะเอานั่นแหละ7 นาที6 นาที7 นาทีนั่นแหละ จริงๆ ตรงนกนั่นน่ะสวยสวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ7 นาทีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ